สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนล่าสุดกันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ 34 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาคม ก็ปรากฏว่าเซลตาบิโก้ครับเปิดบ้านเอาชนะเลเบนเต้ไป 2-0 วันนี้เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากไบรท์เมนเดสในนาทีที่ 51 แล้วก็อัลกุสโตโซลารีนาทีที่ 74 ครับก็เปิดบ้านคว้า 3 แต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเซลตาบิโก้ครับขยับมาอยู่ที่ 9 ของตารางหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 44 คะแนนก็ห่างจากพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในถ้วยยูโรปาลีกในอันดับ 6 เนี่ย 6 คะแนนครับเหลืออีก 4 เกมเนี่ยก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ ในขณะที่เลเบเต้ครับก็แพ้ไปก็ยังอยู่อันดับที่ 12 เหมือนเดิมก็มีอยู่ 38 คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเนี่ย 8 คะแนนด้วยกัน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 26 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดที่ 34 ครับ ดึกๆวันเสาร์ที่ 1 พฤษภาก็จะมีเอบาเปิดบ้านเจอกับทางอาราเบส เอลเช่เจอแอตมาดริดฮุสกาพบโซเซดัดแล้วก็เรอัลมาดริดจะเจอกับโอซาซูนาวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภามีบายาโดลิดเปิดบ้านเจอกับเบติส บีริวจะพบกับเกตาเฟ่กานาดาเจอกาดิส แล้วก็เบรนเซียเจอกับทางบาร์เซโลนาฮะก่อนที่คู่สุดท้ายจะเป็นเช้าวันอังคารที่ 4 พฤษภาเซบียาจะเล่นในบ้านพบกับทางแอตเลติกบิลบานั่นเอง